สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เตารีดไอน้ำแบบหัวพ่น ยี่ห้อ B รุ่น Jeje นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขั้นตอนการประกอบอุปกรณ์เข้าไปยังตัวเครื่องค่ะ นี่คือตัวเครื่องนะคะ อุปกรณ์ที่มีมาก็คือเสาค่ะ เสาที่มีให้นะคะมามีมาสามท่อนค่ะ มีท่อน A B แล้วก็ D ค่ะ ประกอบท่อน B เข้าไปยังตัวเครื่องก่อนนะคะ ท่อนที่สองค่ะ B ค่ะ แล้วก็ท่อนบนสุดคือ A นะคะ ประกอบเสาเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือการประกอบหัวพ่นค่ะ อันนี้นะคะหัวพ่นค่ะ หมุนพอแน่นมือนะคะ แล้วก็ใช้ซีลยางค่ะ มาหมุนล็อกอีกครั้งหนึ่งให้แน่นค่ะ ค่ะ ประกอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเติมน้ำแล้วก็ปิดฝาค่ะ ฝาตัวนี้จะมีตัวสำหรับล็อกกันน้ำหกค่ะ น้ำเราก็เติมประมาณช่วงถึงประมาณนี้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คว่ำขวดลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาเสียบปลั๊กค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามีสวิตช์สองตัวนะคะ ก็คือตัวเขียวแล้วก็สีแดงค่ะ เปิดสีเขียวตัวเดียวก็คือเครื่องจะใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ถ้าต้องการในน้ำที่แรงเราสามารถเปิดควบคู่ได้ทั้งสองตัวก็คือเพิ่มความแรงของไอน้ำก็คือสีแดงค่ะ เครื่องพร้อมใช้งานก็คือไอน้ำจะออกมาอย่างด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรารอทิ้งไว้สักครู่ค่ะ